ในที่สุดก็มีเสียงยืนยันออกมาแล้วนะคะว่าน่าจะได้พบกันในการประชุมสุดยอดระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดระหว่างจีนและสหรัฐ แต่สำหรับดิฉันคิดว่าน่าเสียดายนะคะที่จะไม่ได้พบตัวจริงกันเพราะว่าจะเป็นการประชุมกันทางออนไลน์แต่อย่างน้อยก็อาจจะเป็นการส่งสัญญาณว่าผู้นำทั้งสองต้องการที่จะคลี่คลายสถานการณ์ที่ตึงเครียดในช่วงเวลานี้ค่ะคุณพงศทัศน์สุขพงศ์เข้ามาประเมินสถานการณ์ค่ะดูแล้วน่าจะช่วยดับอุณหภูมิร้อนแรงระหว่างจีนและสหรัฐได้บ้างไหมคะเนี่ย
ตอนนี้ก็มีการประเมินกันนะครับว่ามันจะเป็นการผ่อนคลายความตึงเครียดหรือเปล่า แต่ว่านักวิชาการผู้สันทัดกรณีก็ว่ากันว่าต้องรอดูต่อไปก่อนนะครับ รอให้ผ่อนคลายความตึงเครียดจริงๆ แก้ปัญหาการค้าได้จริงๆ เมื่อนั้นถึงจะเรียกว่าผ่อนคลายความตึงเครียดลงแล้ว อันนี้อาจจะเป็นการแค่สะกิดน้ำแข็งออกจากความสัมพันธ์นะครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าจังหวะเวลานี้น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าแผนการจัดประชุมระดับผู้นำระหว่างสหรัฐกับจีนเกิดขึ้นในขณะที่ความตึงเครียดระหว่างจีนกับไต้หวันพุ่งสูงมากทีเดียวครับ นี่เป็นภาพที่กองทัพอากาศไต้หวันเผยแพร่ออกมาหลังจากที่จีนส่งฝูงบินเฉียดน่านฟ้าไต้หวันตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ และการส่งเครื่องบินรบเข้ามาในเขตแสดงตนเพื่อป้องกันภัยทางอากาศในระลอกนี้ ถือเป็นระลอกใหญ่ที่สุดของปีนี้ถ้าดูจากภาพกราฟิกในจอนะครับคุณผู้ชม ผมเชื่อว่าสื่อหลายสำนักทั่วโลกตอนนี้คงตั้งตารอการจัดประชุมออนไลน์ของผู้นำทั้งสองชาติภายในช่วงสิ้นปีนี้อย่างใจจดใจจ่อนะครับ หลังจากการหารือของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทั้งสองฝ่ายในสวิตเซอร์แลนด์เห็นพ้องให้จัดการประชุมขึ้นมา การหารือของเจ้าหน้าที่ระดับสูงครั้งนี้เป็นการหารือแบบปิดใช้เวลานาน 6 ชั่วโมงครับ ได้เห็นภาพของเจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐหารือกับหยางเจียฉือที่ปรึกษาอาวุโสด้านนโยบายต่างประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์จีนออกมาให้เราได้เห็นกันนะครับ โดยทั้งสองคนคุยอะไรกันบ้างมาดูกันก่อนนะครับ ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐเนี่ยแสดงความกังวลใจเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของจีนในด้านต่างๆครับ เริ่มตั้งแต่เรื่องของทะเลจีนใต้ประเด็นสิทธิมนุษยชนไปจนถึงจุดยืนของจีนต่อฮ่องกงซินเจียงและแน่นอนครับไต้หวัน ส่วนหยางระบุว่าความร่วมมือระหว่างจีนกับสหรัฐทำให้เกิดประโยชน์ต่อทั้งสองประเทศรวมถึงทั้งโลกด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังร้องขอให้สหรัฐเคารพอธิปไตยและผลประโยชน์ด้านการพัฒนาของจีนอย่างจริงจังด้วย ถามว่าระดับเจ้าหน้าที่คุยกันแบบนี้ ชาวจีนเขาคิดอย่างไร ชาวจีนก็แสดงความคิดเห็นอย่างหลากหลายนะครับ เมื่อผู้สื่อข่าวไปถามถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศครับ
见面总是比不见面好，这一点我还是觉得，你再怎么样，你总是还是要沟通一下，总是要好一些，对吧？
美国，我反正是印象也不是很，感觉不是很好吧，那个
嗯，为什么呢？
啊，
为什么呢？
就是感觉就是说美国就有点那种好像什么，太有点霸道吧，嗯，有点强势，有点霸道。
วันนี้กระทรวงการต่างประเทศจีนออกมาขานรับนะครับระบุว่าสหรัฐและจีนเห็นชอบในการยกระดับการสื่อสารในเชิงยุทธศาสตร์การประสานความแตกต่างอย่างถูกต้องเหมาะสมรวมทั้งหลีกเลี่ยงความขัดแย้งและการเผชิญหน้าด้วยแต่คุณผู้ชมครับแม้ว่าผลการหารือของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทั้งสองประเทศดูเหมือนจะส่งสัญญาณในทางที่ดีแต่นักวิชาการมองว่าอุณหภูมิความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีน ที่ผ่อนคลายลงเนี่ยอาจจะเป็นการด่วนสรุปมากจนเกินไปครับ
People are wondering if China-US relations are warming up now. Warm is not yet the right word. Presently, perhaps there's just a little defrosting, a little less ice. Let's get to the point where we're not on the brink of more conflict. Let's see real progress on normalizing trade. Let's see sincere cooperation on vital issues like the pandemic, climate change, security, and so on. Then let's talk about warmth, if not a new friendship.
คุณผู้ชมคงมีคำถามนะครับว่าเอ๊ะแล้วการจัดประชุมจะจัดในรูปแบบไหนแน่นอนเป็นออนไลน์แต่ว่าจะจัดต่อไปอย่างไรวันนี้มีท่าทีจากเจนซากีโฆษกทำเนียบขาวออกมาตอบคำถามสื่อมวลชนเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
Still working through what that would look like, when, and of course the final details. So we don't quite have them yet.
สรุปก็คือตอนนี้รายละเอียดยังไม่ได้มีมากมายนักนะครับคุณณัฐฐาคุณผู้ชมแต่นับจากนี้เนี่ยจะสิ้นอีก2เดือนก็จะสิ้นปีถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้องจับตามองความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศอย่างใกล้ชิดด้วยเพราะว่าถ้ามีความขัดแย้งเกิดขึ้นก็อาจจะทำให้การประชุมอาจจะล่มได้นะครับ
แต่ว่าหนึ่งในตัวแปรสำคัญในเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นไต้หวันด้วยนะคะคุณพงศทัศน์เพราะว่าคุณทางไต้หวันเองก็พยายามที่จะหาแรงหนุนจากระดับนานาชาติอยู่มากทีเดียวนะคะ
ในช่วงวัน2วันที่ผ่านมานี้เห็นท่าทีชัดเจนนะครับและสิ่งที่สะท้อนให้เห็นได้ชัดเจนมากที่สุดก็คือการเดินทางเยือนของคณะสมาชิกวุฒิสภาฝรั่งเศสรวมไปถึงอดีตผู้นำออสเตรเลียด้วยนะครับเดี๋ยวชวนคุณณัฐฐาคุณผู้ชมมาดูไปพร้อมๆกันและทั้งสองภาพใกล้ๆตัวผมนี้น่าจะส่งสัญญาณให้จีนเห็นถึงความแน่นแฟ้นระหว่างไต้หวันกับพันธมิตรตะวันตกได้เป็นอย่างดีนะครับภาพด้านซ้ายมือของคุณผู้ชมก่อนครับเป็นภาพของประธานาธิบดีไช่อิงเหวินมอบเครื่องอิสริยาภรณ์ให้กับอแลงริชาร์ดสมาชิกวุฒิสภาฝรั่งเศสนะครับขณะที่ภาพด้านขวามือเป็นการพบกันกับอดีตนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียและนี่เป็นไฮไลท์สำคัญที่มีข้อความที่น่าติดตามด้วยครับไปฟังเสียงกันครับ
It is in large measure to try to help to end this isolation from which Taiwan has been suffering for so many decades that I am here in this country, and I do hope that this will be the first of many visits.
จะช่วยให้ไต้หวันไม่ต้องโดดเดี่ยวบนเวทีนานาชาตินี่เป็นสารจากอดีตนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียนะครับและแม้ว่าการขยับตัวของอดีตนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียอาจจะไม่ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนเป็นวงกว้างขนาดนั้นเพราะว่าเป็นอดีตผู้นำไปแล้วแต่เชื่อเหลือเกินครับว่าการนำเสนอภาพลักษณะนี้ก็คงมีผลในเชิงจิตวิทยาไม่น้อยเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมคุณณฐาในการส่งสัญญาณไปถึงจีนโดยตรงรวมถึงในช่วงเวลาที่มันหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้ด้วยนะครับ
ค่ะสถานการณ์แบบนี้ไต้หวันก็คงไม่มีทางเลือกเยอะค่ะคุณพงษ์ทัศน์ก็ต้องใช้วิธีใช้หลังพิงฝานานาประเทศนะคะเพื่อที่จะต้องการให้พ้นจากบรรยากาศที่ตึงเครียดกับจีนด้วย
มีสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับคุณณัฐาจากที่เมื่อวานนี้เราเห็นท่าทีของโจไบเดนออกมาพูดเรื่องการยึดมั่นในนโยบายจีนเดียวแล้ววันนี้ไต้หวันเองก็ออกมาขานรับนะครับบอกว่าท่าทีของผู้นำสหรัฐแบบนี้ก็แสดงว่ายังสนับสนุนไต้หวันในการป้องกันตนเองอยู่เหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของกฎหมายความสัมพันธ์กับไต้หวันเรื่องของนโยบายจีนเดียวเนี่ยเป็นสิ่งที่ตีความได้หลากหลายมากเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือมากจริงๆครับ
ค่ะแต่ดิฉันจะรอดูว่าผู้นำทั้งสองพบกันแล้วจะคุยอะไรกันนะคะ
ต้องติดตามกันนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ